สวัสดีท่านผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน วันนี้ก็จะมาอธิบายหัวข้อธรรมะ พี่จอนจะถามเรื่องอะไรนะ
วิธีสังเกตสภาวะของตัวเองครับ
วิธีสังเกตสภาวะของตัวเอง ก็ เวลาสังเกตสภาวะของตัวเองก็คือ เวลาที่เราจับ แก้วน้ำหรืออย่างเวลาที่เราจับโทรศัพท์เนี่ย เรารู้สึกได้ไหม ถ้าเรารู้สึกได้เราก็สังเกตแบบนั้นแหละ คือ เรานั่งอยู่เนี่ยก้นเราเนี่ยกระทบกับ ที่นั่งหรือเก้าอี้เนี่ย ทำไมเราถึงรู้ได้ ทำไมเราถึงรู้ได้ว่าก้นเราเนี่ยกระทบกับเก้าอี้ เรานั่งอยู่เท้าเราแตะพื้นเนี่ย ทำไมเราถึงรู้ได้ว่าเท้าเราแตะพื้นเราทำไมรู้สึกได้ ทุกครั้งที่มีการแตะมีการสัมผัสมีการหยิบการจับทำไมเรารู้ได้ ก็ตรงนั้นแหละก็คือรู้ตรงนั้นแหละ เราสังเกตคือ การสังเกตคือเท้าเราแตะพื้นเนี่ยทำไมเราถึงรู้สึกได้ ก้นเราติด ก้นเราติดเก้าอี้เนี่ยทำไมเราถึงรู้สึกได้ วิธีการสังเกตก็ไม่ต่างกันคือมันรู้ได้ มันรู้ได้วิธีสังเกตก็ให้สังเกตแบบนั้นเลย เมื่อเรารู้ได้ เราก็ต้องสังเกตได้ทุกอย่าง การสังเกตมันก็เหมือนกันมันมันไม่ต่างกัน ให้สังเกตเหมือนอย่างที่เรารู้สึกเรารู้สึกที่เท้าได้ทำไมเราถึงสังเกตได้ เรารู้สึกที่ก้นได้เนี่ยทำไมเราสังเกตได้การสังเกตสภาวะธรรมของตัวเองสังเกตอาการตัวเองก็คือสิ่งเดียวกันสังเกตเหมือนกัน เมื่อเรานั่งอยู่เรามีการเห็นความคิดเคลื่อนไป นั่นแหละการเห็นนั่นแหละเรียกว่าการสังเกต การเห็นนะมันเห็นด้วยความรู้สึกภายในคือเห็นด้วยผู้รู้ ผู้รู้ผู้ดูผู้เห็น ใช้ผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นนี่แหละสังเกตตัวเองสังเกตอาการของตัวเองสังเกตสภาวะของตัวเองว่าตัวเองปฏิบัติธรรมไปแล้วเนี่ย มันอารมณ์เรายังรุนแรงเหมือนเดิมไหม อารมณ์เราซอฟลงไหม ความแรงของอารมณ์เรามันเหมือนเมื่อก่อนที่เรายังไม่ปฏิบัติไหม มันซอฟลงเราก็ต้องรู้มันแรงเหมือนเดิมเราก็ต้องรู้นั่นแหละให้สังเกตตัวเองแบบนั้น เราเป็นผู้ปฏิบัติเป็นผู้เรียนรู้เป็นผู้ศึกษาไม่ใช่การไปนั่งอ่านนั่งท่องนั่งจำอ่านท่องจำมันเป็นวิธีการที่รู้แค่ระบบของสมองรู้แค่จำรู้แค่ท่องแต่เราไม่ได้มาเฝ้าสังเกตภายในของตัวเอง คือการสังเกตภายในของตัวเองอะ อะไรเคลื่อนก็ให้สังเกตนั่งอยู่ก้นกระทบกับเก้าอี้ก็สังเกตคือมันรู้อะ สภาวะสังเกตคือสภาวะรู้ เฝ้าสังเกตคือเฝ้ารู้ เฝ้ารู้ เฝ้าดู เฝ้าเห็น อากัปกิริยาของตัวเองที่มันมีการเคลื่อนตัวไปเคลื่อนตัวมา เฉยก็รู้ ไหลไปคิดปรุงแต่งก็รู้ อารมณ์รุนแรงกำลังปรุงแต่งไม่พอใจให้ใครอยู่ก็รู้ อารมณ์นิ่งๆเฉยๆก็รู้ ไม่ว่าจะสภาวะอะไรของเราเกิดให้เราเฝ้าเฝ้าดูตัวเองแต่อย่าตาม การตามหมายถึงว่าเรา เอ่อมีคน มากวักมือเราไปมีคนมาจูงมือเราไปแล้วเราตามเข้าไปอันนั้นเรียกว่าตาม ตามไปดูอย่างนั้นผิดแต่ให้อยู่กับที่ ให้อยู่ตรงจุดศูนย์กลางคือให้ใช้ความเป็นกลางในการดูดูทุกอย่าง ดูทุกอย่าง เป็นเพียงผู้เห็น ผู้รู้ผู้ดูแต่ไม่ใช่ผู้ตาม ถ้าผู้ตามคือผิดวิธีเราจะต้องเป็นแค่ผู้รู้ผู้ดูเหมือนเรานั่งดูทีวีเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปร่วมแสดงกับเขานะนั่นแหละเรียกว่าผู้เห็นเรียกว่าผู้ดู ต้องแยกให้ออกว่าผู้ดูหรือผู้ตามถ้าเราไหลไปกับความคิดปรุงแต่งนี่เราคือผู้ตาม แต่ถ้าผู้ดูจะดูเฉยๆ คือเหมือนเรากอดอกแล้วดูดูอาการปรุงแต่งของตัวเอง สังเกตเห็น อารมณ์ของตัวเองสังเกตเห็นสภาวะของตัวเอง เหมือนเรายืนกอดอกดู หรือจะอีก วิธีที่ อาจจะเข้าใจง่ายกว่าก็คือถอยออกมายืนดูตัวเอง ถอยออกมามองตัวเอง มาเป็นผู้มองผู้เห็น ผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นมาเป็นผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นตัวเอง ไม่ไปเป็นผู้ร่วมแสดงของตัวเอง เราไม่ได้ ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะไป เราไม่ใช่คนโลกโลกที่แบบไปเป็นผู้เป็นไปเป็นผู้ร่วมแสดงไปเป็นผู้ทุกข์อะ แต่เราปฏิบัติแล้วเราจะต้องเรียนรู้ว่า ถ้าเราไปร่วมแสดงเราก็ทุกข์ แต่เราจะต้อง มีสติรู้สึกตัวเพื่อจะเป็นผู้เห็นมันต้องมีสติรู้สึกตัวเท่านั้นถึงจะเป็นผู้เห็นได้ผู้เห็นผู้รู้ผู้ดู ถ้าไม่มีสติพอเราจะไปกลายเป็นผู้แสดง เราจะไม่ใช่ผู้ดูเราจะเป็นผู้แสดงไปเลยถ้าสติเรามันอ่อนสติเรามันน้อย เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงให้มีการเจริญสติ เพื่อที่จะเป็นผู้กอดอกดูเนี่ยกอดอกดู กอดอกดูอากัปกิริยาของตัวเองที่มันแสดงไปต่างๆนานาความคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานาไหลไปสารพัดอะไรมากระทบก็ปรุงแต่งไปเราเป็นผู้ที่กอดอกดู ดูอากัปกิริยาของตัวเองดูขันธ์ห้ามันขันธ์ห้าของตัวเองมันแสดง อะไรมากระทบก็เห็นว่ามันแสดงอะไรมากระทบก็เห็นว่ามันปรุงมันไหลไปกับการปรุงแต่งเราเป็นแค่ผู้ดูนะอย่าเป็นผู้ไหลตามอย่าไปเป็นผู้ตาม ก็วันนี้มีหัวข้อธรรมะอาจารย์จะ อธิบายอีกเรื่องหนึ่งเพิ่มเติมคือเรื่องการปล่อยวาง หลายๆคนอาจจะ มีหลายกรณีที่ มีคนที่เขามีปัญหาแล้วมามาเล่าให้ฟัง แล้วหลายๆคนที่เป็นผู้ฟังจะบอกว่าเออจะไปคิดทำไมจะไปทุกข์ทำไม ก็จะไปคิดมากทำไมก็ปล่อยวางไปสิทุกคนจะให้คำตอบกับคนอื่นแบบนี้ แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะลองเหตุการณ์นั้นอ่ะที่เพื่อนเอามาเล่าให้เราฟังหรือญาติพี่น้องเอามาเล่าให้เราฟังอ่ะลองมันเกิดกับเราดูบ้างสิ เราจะพูดคำนี้ไม่ออก เออปล่อยวางสิเราสามารถบอกกับตัวเองได้ไหมอ่ะเหมือนอย่างที่เราเคยบอกกับเพื่อนกับพี่กับน้องที่เขามาปรึกษาเราแล้วเราบอกเขาว่าเฮ้ยปล่อยวางไปเลยไม่ต้องไปทุกข์ไม่ต้องไปเครียด เราน่ะพูดกับคนอื่นได้แต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวเราเองน่ะ เราจะพูดไม่ออก ถ้าเราเป็นผู้ประสบภัยเองประสบเหตุเองเจอกับเหตุการณ์นั้นๆด้วยตัวเองเราจะพูดไม่ออกเราจะพูดคำว่าปล่อยวางไม่ได้ เพราะมันเป็นความรู้สึก ความรู้สึกที่เขากำลังทุกข์เนี่ยเราไปบอกให้เขาอะวางลงสิอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะถ้ามันเกิดกับเราแล้วเราก็จะทำไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการปล่อยวางที่ถูกต้องคือการกลับมารู้สึกตัว กลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ กลับมารู้เนื้อรู้ตัว กลับมาอยู่ที่กายของตัวเองกลับมารับรู้กลับมารับรู้ความรู้สึกที่มันนิ่งเงียบของตัวเอง กลับมารู้เนื้อรู้ตัวบ่อยๆ ขณะที่กำลังปรุงแต่งกำลังคิดกำลังเครียดกำลังไหลไปกับอารมณ์กำลังจมกับอารมณ์กำลังไล่เสพอารมณ์ที่ตัวเองปรุงขึ้นมาเนี่ย แล้วมีคนไปบอกว่าปล่อยวางสิเราไม่สามารถที่จะปล่อยได้ แต่การปล่อยวางที่ถูกต้องคือไม่ต้องไปสนใจอากัปกิริยาพวกนั้นแค่กลับมารู้เนื้อรู้ตัวการรู้เนื้อรู้ตัวนี่แหละคือการปล่อยวางที่ถูกต้อง มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะไม่ใช่ว่า เออหนึ่งชั่วโมงเนี้ยคือปัจจุบันขณะภายในหนึ่งชั่วโมงเนี้ยคือกับคือปัจจุบันขณะผิด ปัจจุบันขณะคือเสี้ยววินาทีเดียว อาจารย์จะบอกว่าปัจจุบันขณะคือสมมติว่านิ้วอาจารย์เนี่ยแตะกระทบกระทบกระทบ โต๊ะเนี่ย ตึงเนี่ยเนี่ยเรียกว่าปัจจุบันขณะพอยกขึ้นมานี้ไม่ใช่ปัจจุบันขณะละขณะที่แตะสัมผัสวิเดียวเนี่ย ไม่ถึงวิด้วยซ้ำเนี่ยเนี่ยเรียกว่าปัจจุบันขณะ ให้เรามาอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเงี้ยเนี่ยคือปัจจุบันขณะเนี่ยแบบเนี้ยถี่แล้วเนี่ย มาอยู่กับปัจจุบันขณะที่ถี่ๆเนี่ย ปัจจุบันขณะเนี่ยถี่อยู่กับปัจจุบันขณะตลอดเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเรียกว่าปัจจุบันขณะ เรากลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวกลับมารู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วความทุกข์ของเรามันจะมาลายหายไปเรื่อยๆนี่คือการปล่อยวางที่ถูกต้องให้คนอื่นมาบอกแล้วว่าเราปล่อยวางเราทำไม่ได้หรอก แม้แต่เกิดเหตุกับเราเองเราก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นการปล่อยวางที่ถูกต้องคือการเจริญสติคือการรู้เนื้อรู้ตัว รู้สึกตัว รู้ตัวทั่วพร้อม ใหม่ๆที่เราฝึกเราอาจจะรู้ตัวทั่วพร้อมไม่เป็นแต่พอเราฝึกนานๆไปเข้าเนี่ย เราจะเริ่มเป็น อัตโนมัติมันจะมีการ สะสมของความรู้ตัวไปเนี่ย สะสมไปเรื่อยๆจนกว่าพลังงานความรู้สึกตัวรู้เนื้อรู้ตัวมันจะพอกพูนขึ้น มันจะเพิ่มขึ้นมันจะเติมขึ้นทุกวัน เหมือนเราตักน้ำใส่โอ่งนั่นแหละ ถ้าเราตักทุกวัน มันก็จะเพิ่มขึ้นมันก็จะเต็มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ การเจริญสติก็เหมือนกันการเจริญสติคือการรู้เนื้อรู้ตัวรู้สึกตัว รู้สึกตัวอยู่กับความรู้สึกที่กระทบขณะที่เรากระทบเนี่ยเรารู้สึกเนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรนะ ถ้าเรารู้ตัวให้ได้บ่อยๆเนี่ย ถึงมันจะแวบไปคิดบ้างแต่มันก็น้อย แต่การรู้ตัวมันจะมากกว่าเพราะฉะนั้นเราก็จะทุกข์น้อยลงกว่า กว่าที่เราไม่ฝึก การฝึกรู้เนื้อรู้ตัวฝึกรู้สึกตัวเนี่ยมันจะทำให้เราทุกข์น้อย ทุกข์น้อยลงน้อยลงทุกข์นั้นเบาลงและบางลงและเจือจางลงเรื่อยๆนี่คือการปล่อยวางที่ถูกต้องและชัดเจน เราจะต้องเข้าใจให้ได้ว่าการปล่อยวางคืออะไรการฟังธรรมเนี่ยก็สำคัญเราต้องฟังให้เข้าใจให้ได้ เข้าใจแล้วเราจะรู้วิธีการฝึกวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาปฏิบัติอะไรนาน ไม่ต้องไปยืดเยื้อไม่ต้องไปทำตามพิธีเก่าๆที่ ถูกสอนกันมาแบบนี้ผ่านไปร้อยปีสองร้อยปีก็ต้องทำแบบนี้เท่านั้น มันเป็นการยึดในรูปแบบเดิมๆ รูปแบบอะไรมาใหม่ๆเนี่ย ถ้าคนฉลาดจะปรับตัวและฝึกเรียนรู้ ฝึกทดลอง เพราะ คนฉลาดเนี่ยเขาจะอยากรู้ว่า เฮ้ยลองทำดูมันก็ไม่เห็นเป็นไรนี่หว่าทดลองดูก็ไม่เห็นเป็นไรนี่หว่า อาจารย์จะบอกว่าอย่างเด็กรุ่นใหม่เนี่ยยังมีโทรศัพท์มาใหม่ๆนะ เด็กๆเนี่ยจะเริ่มเรียนรู้ก่อน เพราะเขาจะไม่ยึดในรูปแบบเดิมๆคือแต่คนแก่ๆเนี่ยเขาจะยึดในรูปแบบคนที่มีอายุ คนที่มีค่อนข้างมีอายุเนี่ยจะยึดในรูปแบบเดิมๆเคยฟังมาแบบนี้เขาสอนมาแบบนี้ก็เชื่อว่าจะต้องเป็นแบบนี้มีคนเอาวิธีอื่นมาแนะนำก็จะไม่เชื่อไม่ฟังเพราะว่าฉันรู้มาแบบนี้ฉันถูกสอนมาแบบนี้ฉันจะเอาแบบนี้เท่านั้น เขาเรียกว่าดื้อรั้นแล้วไม่เปิดใจรับ ไม่เปิดใจรับ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็จะไม่ได้ฉลาดขึ้นไม่ได้เรียนรู้อะไรที่มัน วิวัฒนาการอะไรที่มันมาใหม่ๆเราจะไม่ได้พัฒนาตัวเอง ศักยภาพเราก็จะ เออเขาเรียกว่าล้าสมัยนั่นแหละ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน มีอะไรมาใหม่ๆให้เราเรียนรู้ให้เราทดลองทำไปเหอะฝึกไปเหอะ เราไม่ได้เสียเงินเนี่ย มันไม่ได้เสียเงินแล้วมันทดลองได้มันเสียหายตรงไหน รูปแบบการเจริญสติของอาจารย์ก็เหมือนกันเป็นรูปแบบที่ใหม่ๆแล้วมีอะไรหลากหลายปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันจับไม้กวาดจับไม้ถูจับล้างถ้วยล้างชามหยิบนู่นหยิบนี่ก็ให้รู้เนื้อรู้ตัวไป ตลอดทั้งวันอย่ามัวแต่ว่าจะต้องไปเข้าคอร์สปฏิบัติก่อนแล้วค่อยรู้เนื้อรู้ตัวไม่ต้องไม่ต้องรอฝึกในชีวิตประจำวันเลย ฝึกจับอะไรหยิบอะไรให้รู้เนื้อรู้ตัวนั่นแหละการปฏิบัติธรรม ถ้าเราไม่มีเวลาไปเข้าคอร์สปฏิบัติเมื่อไรเราจะได้ปฏิบัติอะถ้าเราจะยังยึดรูปแบบเดิมๆอะ เพราะฉะนั้น ปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันขับรถก็รู้สึกตัวได้ลมหายใจก็ได้เวลาสูดลมหายใจเนี่ยให้เอาสติผสมเข้าไป ให้เอาความรู้เนื้อรู้ตัวให้เอาความรู้สึกตัวเนี่ยสูดเข้าไปด้วย สูดเข้าสูดออกสูดเข้าสูดออก เปลี่ยนไปเป็นอิริยาบถอื่นบ้างก็ได้ เคาะมือบ้างขูดมือบ้างขยับเท้าบ้าง เอ่อมาที่ลมบ้างสลับไปสลับมาให้ให้มันวนอยู่ในร่างกายเราอะ ให้เรารู้เนื้อรู้ตัวอยู่ในร่างกายเรานี่แหละ เรียกว่าปฏิบัติธรรมแบบรู้สึกตัวรู้เนื้อรู้ตัว รู้ไปทั้งตัวรู้ตัวทั่วพร้อม คือรู้ไปหมดอะจุดนู้นบ้างจุดนี้บ้างเท้าบ้างมือบ้างลมบ้าง ให้มันวิ่งวนอยู่ในภายในกายเราภายในรูปเราร่างกายเรานี่แหละ เนี่ยคือการปฏิบัติธรรมที่ง่าย ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็ไม่ต้องมีรูปแบบ เพราะการรู้เนื้อรู้ตัวมันไม่มีรูปแบบอยู่แล้ว เราไปเชื่อ สิ่งเดิมๆเก่าๆที่จะต้องไปเข้าคอร์สไปวัดแล้วค่อยไปปฏิบัติธรรมไม่จริงเลย ไม่จริง เราอยู่ที่ไหนเราก็มีความโกรธอยู่ที่ไหนเราก็ปฏิบัติเพื่อละความโกรธได้ ไม่ใช่ว่า อยู่บ้านน่ะโกรธพอไปวัดแล้วไม่โกรธไม่จริงอยู่ที่ไหนถ้าเราเอาสมองไปด้วยอ่ะ มันก็โกรธได้ทุกที่ คนอยู่ในวัดก็โกรธคนอยู่นอกวัดก็โกรธ ถ้าเราจะชำระความโกรธเราอยู่นอกวัดเราก็ปฏิบัติชำระความโกรธได้อยู่ในวัดก็ได้ เอาให้เลือกปรับให้เข้ากับสภาพความเป็นอยู่สภาพร่างกายของตัวเอง และสิ่งแวดล้อมของตัวเองและครอบครัวของตัวเองและความเป็นอยู่ของตัวเองปรับให้มันสมดุลให้มัน balance กัน เราจะต้องรู้สิว่าเราอยู่ในครอบครัวที่ครอบครัวใหญ่เราจะต้องหาวิธีเจริญสติแบบไหนอยู่ในห้องนอนเราดีไหมไม่มีใครเห็นบ้านคับแคบอ่ะก็ให้ใช้ เชือกหรือลูกประคำสั้นๆหรือใช้อานาปานสติไปเออ เออปรับให้เข้ากับความเป็นอยู่ของตัวเองอย่างชาวไร่ชาวนามีที่กว้างขวางก็มีต้นไม้ไว้ผูกเชือกเดินอ่ะ เวลาเดินเวลาเท้ากระทบพื้นก็ให้รู้สึกตัว รู้เนื้อรู้ตัวไปแม่บ้านกวาดบ้านถูบ้านก็ให้รู้เนื้อรู้ตัวไป อย่างคนที่อายุเยอะแล้วเดินไม่ได้ก็นั่งพิงก็รู้เนื้อรู้ตัวไปสูดลมหายใจเข้าออกเอาสติผสมเข้าไปมีเชือกสักเส้นนึงมีลูกประคำสักเส้นนึงก็ สัมผัสไปสาวไปถูไปลูดไปรู้เนื้อรู้ตัวไป ง่ายวิธีปฏิบัติธรรมนะง่ายถ้าเรารู้เราเข้าใจอ่ะ มันไม่ยากหรอก วันนี้เราฟังแล้วเราเริ่มต้นทำได้เลย ถ้าเราอยากไปภพภูมิข้างหน้าที่ดีขึ้น ถ้าเราไม่อยากจะไปอบายเราต้องเริ่ม ฟังแล้วฝึกตามได้เลยเพราะวิธีของอาจารย์เนี่ยมันง่ายมาก ฝึกได้ทุกเพศทุกวัยทุกทุกอายุ อายุเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าเรายังหายใจอยู่แล้วปฏิบัติธรรมได้เลยวิธีของอาจารย์เนี่ยทำได้เลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นฝึกตามได้เลยปฏิบัติได้เลยเพื่ออะไรเพื่อตัวเราทั้งนั้นแหละไม่ใช่เพื่อคนอื่นหรอก เพื่อภพภูมิที่ดีของเราเพราะเรามีชีวิตอยู่เราก็อยากจะมีความสุขตายไปเราก็ต้องคิดถึงภพเบื้องหน้าว่าเราจะต้องไปที่ดีๆเท่านั้น ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆความต่อเนื่องเราไม่ขาดเรามีสิทธิ์บรรลุธรรมได้ทุกคน เรามีสิทธิ์ที่จะมีดวงตาเห็นธรรมได้ทุกคน ถ้าเรามีความเพียรมีมีอิทธิบาทสี่เราสามารถเข้าถึงธรรมกันได้ทุกคน เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านที่มีโอกาสได้รับฟังได้ที่มาเปิดใจฟังเนี่ยตั้งใจฝึกตั้งใจปฏิบัติ เพื่อภพภูมิที่ดีของเราในภพเบื้องหน้าเราต้องวางแผนไปยังภพภูมิเบื้องหน้าถ้าเราเป็นผู้มีปัญญา เราจะไม่มองแค่โลกโลกนี้แต่เราจะต้องมอง เผื่อโลกหน้าของเราด้วย ภพเบื้องหน้ามีอยู่จริง เพราะฉะนั้นเราจะวางแผนยังไงให้เราเราไปภพเบื้องหน้าได้อย่างผู้ที่ ผู้ที่ฉลาดผู้ที่ ผู้ที่เตรียมความพร้อมอย่างภพเบื้องหน้าคือผู้ที่มีปัญญาคือผู้ที่ฉลาด ก็ขอให้ สิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยคือพยายามเอาความรู้ที่ตัวเองปฏิบัติมา เอาปัญญาของตัวเองที่มีเนี่ยมาช่วยคนอื่นให้ได้พ้นทุกข์ด้วยกันทุกคน ขอเพียงท่านตั้งใจปฏิบัติ แล้วก็อาจารย์ก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ตั้งใจจะเดินทางนี้ ผู้ที่มีปัญญาแล้วตั้งใจที่จะเดินทางเนี่ยขอ ขอให้ตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจังแล้วก็ประสบปัญหาอะไรก็ ปฏิบัติไปแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่เข้าใจอะไรก็สามารถ โทรมาสอบถามแอดไลน์มาสอบถามอาจารย์ได้ตลอด ถ้าเกิดอาจารย์ว่างก็จะตอบให้ แต่ถ้าอาจารย์ไม่ว่างก็ต้องรอก่อนก็คือ เอ่อพิมพ์ข้อความส่งส่งมาแล้วก็คือถามได้เลย จะสนทนาก็ได้หรือจะเป็นข้อความก็ได้คือได้หมด อาจารย์ยินดีช่วยเหลือทุกคนที่มีความปรารถนาที่จะพ้นทุกข์มีความปรารถนาที่จะ ออกจากสังสารวัฏนี้ขอให้ท่านทุกคนตั้งใจ มีความเพียรให้พอและขอให้ ไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองได้หวังกันไว้ที่ท่านได้หวังกันไว้ทุกคน ก็ ขอให้ได้มีดวงตาเห็นธรรมได้เจริญและงอกงามในธรรมกันทุกคนทุกท่าน สาธุค่ะ